แม็กกี้ สาวน้อยรัสเซีย มาพร้อมของขวัญเตรียมตัวไปหาคุณแม่นะคะ ผ้าห่อตัวคุณแม่อาร์ตให้มาค่ะ แล้วก็ชุดที่ติดตัวน้องคาดผม จุกดูด ชุดเซ็ตกิฟถุงเท้าคาดผมนะคะ แม่หนิงเพิ่มให้กิฟอีก2เซต ผ้าคาดผมและก็ชุดอีก2ชุดนะคะ สีแดง ชุดหมี ของมัมน้ำฟ้าค่ะ มีถุงเป็นกระเป๋าผ้าดิบนะคะ ปักชื่อเป็นถุงใหญ่เลยค่ะ ใส่น้องขนาด 23 นิ้วตัวใหญ่ๆเลย ค่ะ และก็เป็นใบเกิดและใบเซอร์นะคะ แม่ไม่รับ เป็นการ์ดนะคะ แม่จะไปใส่แฟ้ม หนูแม็กกี้ขนาด 23 นิ้วสาวน้อยรัสเซียเกิดตั้งแต่สิงหานะคะ เพิ่งมาถึงค่ะ เป็น limited kit นะคะ เป็นคนที่ 553 เตรียมตัวไปหาคุณแม่ได้เลย น่ารักน่าเอ็นดู คุณแม่อาร์ตไม่ใส่แพมเพิร์สมาให้ด้วยค่ะ แม่หนิงใส่กางเกงผ้าอ้อมให้ด้วยนะ นี่จะได้ไม่โป๊ค่ะ ลูกสาว ไปดูรายละเอียดน้องกันนะคะ คนสวยแม็กกี้ น่ารักมาก ผมหยิกๆ เอ็นดูมากเลยค่ะ ขนตางอน ขนตาจิ้มโมแฮร์นะคะ คิ้ว paint ผมจิ้มโมแฮร์เป็นลอนๆค่ะ ด้านบน สาวน้อยรัสเซีย ตาแก้วแวววาว สีฟ้าฟ้าอ่อนๆ เม้มปาก แขนขาเต็ม body ผ้า นี่ค่ะ ใส่ชุด3เดือนนะคะ ดูมากเลย มาดูผิวหนูใกล้ๆกัน ดูเล็บด้วย เล็บสวย ยกแขนได้ กอดน้องหมี ยกแขนนี้ อีกข้างหนึ่งก็ยกได้ นะ แม่หนึ่งยกให้ อุ๊บ จ้าอี แม่กอดหน่อยค่ะ น่ารัก จมูกเจาะมานะคะ ด้านใน ผิวสวยงามมากเลยค่ะ มือหนู เอ็นดูค่ะ ลูกสาว ไปดูรูปนิ่งหนูในเพจได้นะคะ จะไปหาคุณแม่แล้วค่ะ บ๊ายบาย